มีแบบสี่บ่
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องเนาะ ซีเบิร์ดสุขุสุขคน วันนี้เราก็สิมาพาเบิ่งหมักอื้อเนาะ
แจ่วขามเฮา
เห็นหมักอื้อมันเน่าพี่น้องเลย
หมูกินหมูอึดเอากินแจ่วขามเฮา
โอ้พี่น้องเลย สิมาพาเบิ่งหมักอื้อก็เห็นหมักอื้อเน่าในนึงเนาะว่าสิ
ไปเพื่อน
ยังเป็นตะกินได้บ่ถาว่าตัวนี้บ่เป็นตะกินสิพาหน่วยใหม่เนาะ
กินมาแรกเงินมาจ่อยกี่เนาะ
ยังอีกหน่วยนึง
แต่กันแบบว่า
มันเป็นมินเขากินเพื่อนนอกเพื่อนในแต่ก่อนนะที่เราว่ากินแหละ ได้กินกับข้าวสไตล์เนาะ
อืม
สิมาพามักเออ หนึ่งก้อยพี่น้องไว้มานี่ใส่กับหนึ่งก้อย
ลองชิมมือเด้อ
อืมยังเป็นตะกินอยู่ได้อีพุ่นน่ะ
อืมมันได้เขาห่อเพราะว่ามันหนาได้หนึ่งหนึ่งเพราะ
เนาะ ตอนแรกเนี่ยมันเน่านิดนึงพี่น้องคิดว่าสิบ่เป็นตะกินก็เลยพาลองเบิ่งเนาะหนึ่งใส่กับ
เพราะว่า
เสียง
ก้อย ทางสาวทองเพิ่นเอามานะเอ้ยทองเอามาพี่น้องเลย
เปิดเสือก็จะแกงก่อน
ก้อย
อันน่ะ หมูอย่างกะนั่งสดกินนอนสดกินอยู่ห่ะสบายไหม
น้องเธอกินยังนะ
เอามาเออ
ตามเพื่อนไพ่กับเขา
อืม
อืมมันน่ากินเนาะพอเตียงมาอยู่ในมีอย่างก็บ่มีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าฉันก็อายฉันก็
อึดอยากปากหิวเหรอ
ทำไม
อืม
อายฉันเนี่ย
เอาเรื่องจริงมาบอกเรื่องเรื่องนี้
ลุงจริงว่าดิ
อืม
เนาะอายเพิ่นกลัว ติดตามเพื่อนไพ่กะ อุตส่าห์บ่เว้า
อ่ายังคักบ่คักพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
หนาเนาะ
นาคักช่ำนี่
คือสิพัน
ตอนแรกป้าคิดว่าจะโยนถิ่มไปได้
แต่ว่าเฮาเฮาหนึ่งก็ต้องหนึ่งถึงนะเงินมันนะเฮาหนึ่งเด็กพวกเนาะ
ตอนแรกคิดว่าสิถิ่มไปแหละเพราะว่าเห็นมันเน่าพี่น้องเอ้ย
ตัวมันมุดเด้
แม่น
มุดจื้อแต่ว่ามันเข่าบ่ฮอด
หมดนี่เด้นี่เด้บอลพระเจ้านี่ หมดเจาะแต่ว่ายังบ่สอดพี่น้องเลยผู้เนาะ
มาเนาะ
อ่าตัว
แกงกินกระแซ่บได้
ความหนาแม่น
แกงไก่ได้เนาะ
อืม
ใช้อันนั้น เอากระซ้ำหนึ่งก่อน หนึ่งไม่ข่อยก็ข้างหลังเจ้า
จะทำบ่นี่บ่
แม่ข่อยสิใส่ที่รอบกาบเพิ่นใส่
อืม
มา พี่น้องเลย อ่ายังหนาคักช้ำเนาะ นี่จะอันนานๆ ชีหนึ่งใส่กับกอยเด้อพี่น้องเอ้ยป้อความหนามันนี่
บอกให้ข่อยแล้วเครื่องนึง
หืม
ข่อยจะเอามาแกงให้ใกล้
ไม่ได้เครื่องหนึ่ง จากงิ้ม
ลองนี้
เอางิ้มโอเคมึงในความหนาจะเบิ่งเนี่ย
เนี่ยมันค่ะ
เนาะมา
เก็บเอาในมันเงิน
เจ้าพี่น้องเอ้ย ข่อยเอาเมื่อได้หลอกก่อน จะได้ตัวนั้นโยบแกค่ะไปจักพี่นะ
จะเก็บไว้จะเป็นยัง
ยังบ่แก่
เนาะ
แต่ว่ายังบ่แก่นะ
หืม
แต่ว่ายังบ่แก่
ยังในในบ่แกบางเออดอกก่อนได้ข่อยเอาเมื่อในเพิ่นนะ
อันนี้เอาไว้ก่อนในก็ขึ้นหน่อยเนาะ
นี่ อ๋อพี่น้องจะชื่อไม่ใช่นี่นะพี่นะ
อยู่บ้านกลางโพสีก็บ่แม่น
อืม
ทางนี้ไป ทางขึ้นไปที่นู่นนะ
ยังอีกหน่วยหนึ่งพี่น้องเลยบัดนี้
มันบ่กลางโพสีบ่ กลางโพสีได้เนาะ
มือ มือบุญนั่นพาหมากหนึ่งเนาะมือนี่น่ะสีมาพา อันหนึ่งใช้กับกอย ใช่ผ้าข่อยกับมีดข่อยก็แม่งแฮะ
เอานี่ได้ปะ
เอานี้
ตัวเขาบน
ตัวนี้เขาอยู่แต่ว่าเอง มาหนึ่งใช้กับกอยแบบนี้ ยังแตกกับตับเนี่ย
กินยำกับแซ่บ
มันยังกรอบอยู่
นี่ยังกรอบครับครับ
บ่ได้เน่าไปดิ
ตอนแรกคิดว่าเน่าคักเน่าแน่แต่ป้าโอ้ยเสียดายเออเน่าก็ได้
เผ็ดเลย
ยังอีกหน่อยนึงเนาะพี่น้องเลย ที่ยังไม่ได้อันนั้น
เออเจ้าชิมทำ
พอดีมือบุญ
กินกับอันนี้
กินแก่แล้ว
กินแค่
แม่เรียนมาให้มันงามงามมาเงินมากินมานะ เปิดลงติ๊กต็อกมา
อืม
ชัวชัว
แล้วก็เห็นกันกิน อืม
เบิ่งแค่แล้วก็มาให้ กินไม่อยู่เลย
ออกไปออกไป เป็นไร แซ่บ ถูกใจ ส่งวัดเลย แก้วกับผสมมาแต่เพื่อนเพราะ เพราะว่าหัวว่ามาคือผงทั้งนี้เป็นวัด
แม่ยังไม่ได้ผัวเลยเนาะ
เลย เลยเฮ็ดมาแต่เพื่อน
บ่เตียงบ่อยู่ไม่ห่อนพี่พงดิ
พริกผงก็ยังบ่มีเลย
แม่
เอาไปซื้อมาแตะมุกได้เหมือนงามงามให้เธอผัวมาได้
ข่อยบ่มัก ข่อยบ่มักอันพริกอันที่แบบว่าเพิ่นขัวไว้
หอมเนาะ
เอาขัวเองมันฟินดี
แดง
จะฟินบ่ฟินเค็มเผ็ดจนแสบเพาะ
แต่ว่าชิเพชรเนาะแดงครึ่ง คนจะจางบ่ แล้ว
ทางนั้นเพิ่นตำ
เป็นบ่เป็นปาดให้ตำกัน
ผู้สิไข่พี่น้องเอ้ยทางนั้นทางเอ้ยทองก็ใบใบเพิ่น ทางนี้ดอกอึ
อึ๊บดิเฮ้ย
เออนังสาวเออนังสาวบอกไปนี่
ผักทอง
หืม
ซื้อคือข่อยนี่
ฟักทองเหรอ
แม่น
เห็นว่าฟักทอง
แม่น
เป็นคนไทยเหรอ
สาวไทยค่ะ
แดงครึ่งอยู่
ยังนาวคักก็ดีเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นแต่เพชรละ ใส่ตามมา
งั้นเจ้าตำบ่ครบก็บ่ได้
แก่วะ
มันไง
ตอนนี้ก็มันยังได้
เกี่ยวอ่ะ
จำ มันจำง่าย
อืม
อืมจำได้ โอ้ได้จำได้ อย่าอย่าเครียดใครได้อย่าให้ใครได้เห็นไหมให้เหตุให้กินกัน
เนาะ
ไม่ไม่
บ่ให้บ่
ลงผิดหรอก
ลงผิดเรา
พอเนาะ เป็นคลิปเกี่ยวนะ
หาพันไป เห็ดหวานเนาะไม่ใช่มันครับอืม
อืมเป็นแต่แซ่บ
เดี๋ยวนี้เครื่องนี้เห็ดหวาน มืออื่น
เฮ้ย เฮ้ยกินจ้ะ
มืออื่น นี่คนกิน
สร้างเป็นเลย
เฮ็ดหวานกะบอกต้องต้องได้นะ
เฮ็ดได้ไรเฮ็ดได้เห็นไหม
อืม
เฮ็ดได้ไร เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเป็นชิ้น
หืม
เฮ็ดเป็นชิ้นละ
บ่ต้องเฮ็ดเป็นชิ้น
เฮ็ดเป็นชิ้น ต้มพอดีมันสุกนะ
บ่ได้บ่
อ่า
อืมใหญ่คักใหญ่แน่เดี๋ยวเนาะ ข่อยเห็ดควบเลยกิน ผ่าครึ่งเลย ข่อยยันเพิ่นเน่า
ว่ามันแมงมันเจาะมันเขานี่
นี่เนาะว้าว
มันบนานา
ลึกว่าบานายดอกเงอะนี่
เป็นแต่แซ่บ แต่ไม่รู้
อืมตัวนี้เน่าแล้วตัวนี้บ่ผ่านตัวนี้
มาทางนั้น
เน่าอีตัวนี้แหละ
แม่นะเงินปากเราไว้ได้หนาวแล้ว
อืม
น้ำกับบ่แซ่บได้มีนางเลย
ยัง
เนาะทิมแล้วเนาะ บ่แซ่บได้ตัวนี้นะเครื่องเดียวนี่แหละ
แล้วก็สีแดงต้อง
เป็นเอาแค่
น้ำตาลเนาะพอละ ไปเอานั้น
อืม
ไปกินก่อน
ไปไปก่อน
ไปกินก้อน
ไปกินก่อน เพื่อค่อยไปเกลี้ยง
อืม กินก้อนนะ
กินแล้วคอยกินตำกล้วยแค่นี้เลยไปคือบุกินปานใด
อืม
ตำไปที่
อืม
ค่อยตามเจ้านะ
โนป้า
อืม เอาไป
เจ้า
สบายดี
โดย แล้วนี้เสียงปากนะกะ
ยัง
ได้ยินเสียงงามๆกับพ่อ
เจ้าสองงินเนาะ หนึ่งใช้ตัวนี้หนึ่งตัวนี้กับตัวนี้เจ้า
จะเริ่มจากเฮ็ดหยัง
อันนี้นะ
อืม
หูแล้ว
เอา จะคือบ่หนังแล้ว
ไปก็ได้อยู่
จะเสร็จหวานบ่ ปาดปาดไม้ก็ได้ทุกคนใส่ก่อนบ่รส มันจังเสะ
ก็บ่ได้ปานใด
เอา หนึ่งอื้อกิน
อื้อมื้อนาอยู่ได้
มือเขากับบ่บ่พาคนกับอันกับก้อย
บ่คนนะอืม
แบ่งนะกระสดกินกับอันนั้นปลา
นานานะ
แม่น
หนึ่งเบิดว่าพี่นาง บอกดิ
มันก็ได้
เอาไว้เครื่องนี้ก่อนวะ มีวันเพิ่นว่าจะเอาสองเครื่องก็ทำไม่ได้เพิ่น ไม่ใช่ยัง
แกงไก่
นี่เนาะความกรอบนะ
อืม
ก็อีกก็
มันอยู่เนาะ
ไป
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 ไปกินเด้อ
สบายดีเด้อนั่นน่ะ
<laughs> ได้ยินแต่
ไปเด้อ
เออได้ยินเสียงเด้อ
เสียงปากพี่น้องเลย
ผมกินกับข้าวไป
มันแห้งก็ให้มันยังปวดจุดนี่
อันนั้นเอาคำจะเทออกบ่ได้พุ่นน่ะอืมอีหยังอ่ะแก๊สกล่องน่ะ ไปพี่น้องเพิ่นไปกินนั่นนั่นเนาะ ตามหัวชีไฟพี่น้อง หมู่บ้านอื่นเพิ่นเอิ้นหยังเนาะพี่น้องเอ้ย แต่บ้านสาวเงินน่ะเอิ้นกอยหนึ่งเอ้ยใช่กอยเพิ่นเคยหนึ่งใช่เนาะ พวกคนเฒ่าเพิ่นมากินอย่าพี่น้องหนึ่งให้ป้าให้นั่งกินเนาะ มาความเออหนึ่งใช่กันเออเดี๋ยวกรอบคักคัก อันนี้เอาไว้บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเฮ็ดว่าบ่ได้แนวใดเพิ่น อีกตัวนี้นะสิลอกให้แม่อ้วนเพิ่นเพิ่นยังมาให้แกงไก่พี่น้องเอ้ย อืมบ่ลำอื้อเนาะสะอ่อน นาคักนานี่เดี๋ยวมันเป็นจะแซ่บกับมัน นี่บรรยากาศ ฮ้อนฮ้อนเนาะ อยู่ห้าน้องบิวดี้คือเก่าคือเดิมมันนี่ก็บ่ได้ออกไปทางใด พวกเอ้ยทองเพิ่นหากนมาพี่น้องเพิ่นหิวข้าวแน่ เพิ่นหากนมาแต่ในเนาะเพิ่นมาที่เพิ่นในเพิ่นแวะให้น้องบิวดี้แน่แวะอะไรบอนเพิ่นว่า ว่าป้าพิมพ์เนาะดูเอ้ยพิมพ์ป้าพิมพ์น้องบิวดี้เนี่ยเพิ่นฝากเครื่องเสื้อผ้า เล็กน้อยมาให้ก็ได้ยาให้ลูกหลานเนาะยาให้ลูกเพิ่นผู้นี้ ไปดินตามไปดินเลยแหละเพิ่นก็เลย หากันมาฮอดห้านมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายได้แล้วเนาะบ่ายโมงสองสามโมงแล้วแหละ ปาดอีกก่อนพี่น้องให้อันหนึ่งน้ำชุบ เห็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเนาะ พอหนึ่งเช็ดก้อยให้ อันนี้สีดอกกะไม่มีอ้วนเพิ่นตัวนี้ คือสิมันคักปัญญังพี่น้องเอ้ยมือก็ได้ ตัวนี้เน่าเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอีกก่อนเนาะเครื่องหนึง ทางในท้องคนก่อน เน่าตัวนี้ก็ทิ่มแล้วมันบ่แซ่บเลยแหละพี่น้อง ตัวนี้ก็เครื่องนี้เน่า ต้มหวานเนาะพี่น้องไอ้แซ่บแซ่บนะ ไปพี่น้องพ่อเนาะแบบนี้ เอาไปล่างจะได้กระถิ่น ทางกอยกันเด้อพ่อพี่น้องให้มันหนึ่งเนาะไอ้ก็ได้ โอเคนะพ่อพี่น้องตอนนี้เราก็ หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะ <coughs> แต่บัดนี้ซุกพี่น้องเลยหาข้างเนาะ ส่วนกอยมังเอื้อเอาอยู่พื้นพี่น้องหนึ่งกอยให้ปกเทิงเนาะไปเราเบิ่งเราส้มตอนสุกกันเลยเนาะพี่น้องเลย ว่าเป็นแบบใด พี่ ส่วนทั้งนี้มังเอื้ออันนี้ไปให้กระท้องก่อนพี่น้องเลยตัวนี้ สิว่าเห็ดหวานกินบ่ด้วยแนวใดเนาะ คักคักพี่น้องเลยมังเอื้อก็ได้ ตัวนี้ เรียบร้อยสิมาเอาไปให้เอื้อทองเพิ่นเมื่อใส่แกงไก่ตัวนี้เนาะ ไปเราเบิ่งเราส้มกันตอนสุกพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดเนาะคนเฒ่าเพิ่นมากินหนึ่งให้พวกป้าพวกลุงเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อพี่น้องเฮาก็มา
แล้วอิ่มไปแล้ว
อิ่มเลย
อืม
อืมพี่น้องเพิ่นกินหยังเด้นี่พี่ ตำหอยสีไข่
เจียวขาว
แจ่วมะขามก็มี หอยสีไข่กินกับหมากกะเสก หมากกะถิ่นพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อเนาะกินน้ำกัน ยังข้าง กอยกับมะเอื้อ
สบายดี
โอ้ยบิวดี้ ป้าตะพี่น้องเอ้ย จักเห็ดหยังไงเนาะ
จ้างกินข้าว
จ้างกินข้าวบ่นี่นะ
อืม
กินได้บ่
กินแล้ว
อืม ไปพี่น้องเอ้ย
มันก็กินเหนียวหยาบอยู่นะ
มากินน้ำเพลินก่อน เพิ่นกิน ทั้งนั้นอิ่มเลยไปเลย
เห็นออนไลน์แล้วนึกว่าบ่มี
อืมเนี่ยน่ะออกมันมันมีหยาบวะ
บิวกินได้ข้าวนะ
นะ
อ้าวทำสีเพชรแท้
ก่อนน้องบิว
พอนัดไปทอนอีกสองเล่มวันที่สอง
อู้ยตาย
แต่ห้ามบ่ทอนอ่ะมันบ่เป็นหยัง
อืม
มันบ่ได้เจ็บ ฟันคุดแล้วแต่ว่า ค่ะมันบ่เจ็บบ่ปวด
หอนเนาะมันเนี่ย
เดี๋ยวพ่อบิวที่อยากกินข้าวปุ้นนี่นะข้าวปุ้น
อุ่นแต่เทิงนั่นน่ะถอกหินทานน่าจะเอาไปกินค่ะ
โน้ย
ในวันจื้ออยู่อยู่
มันพูดดีแก่กันเธอเนาะ
อ๋อเนาะกินเมื่อเนาะครับเนาะ
อืม ดำนาเราใช่นาเรา
อืม
ใช่นาเรา
มันไม่เลยนะ
อืม
ว่า
ขับคางมึงเลย
ใจเงินยังบนปลูกมันใจเงินไอ้ดี
แย่
อืม
มาเบิ่งน้ำแน่เห็นไหม
ทำไปค่ะ
เอาไหม
ไปออกพี่แล้ว
ไว้โทรศัพท์แม่กับมีไหม
เอามาคือเอาก็ไปเพิ่ม
อืม
แซ่บบ่
เยี่ยม โอ้แรงวันนะ นี่คือหลายได้มันนี่ เราพูดอะไร
ง่ายจิ
ไปไว้มาจ้าได้
กินเปรี้ยวอ่ะไปนั่งไว้ จับ
รู้สึกว่ามันท้องมัน
อ้าวเป็นหมังใหญ่นั่นเท่านั้นบ่น่ะ
มาแล้วนั่ง
มันหนึ่งบ่บ่น่ะ
หมดแล้ว ยังเครื่องเนาะ
เดี๋ยวไปหนึ่งบ่อู้ยไปจะกินนะ มีแต่มือบ่ได้
สาวห้องช่องบ่อน
อืม
กินอีกก่อน ไปกินน้ำเลยกินอยากกินน้ำ
กินกันจ้ะ
มากินดีบันนี้คือแปลกๆ
ยิ้มจมเป็นไม่ใช่เดียว
สีแค่แค่
เอานั่นเอานั่นเขาจะกินน้ำอ่ะ
ไปกินหมูยังไข่บ่มันมากินมะขามมันบาดละใหม่เลย
แค่แถวไป ชิบะจะบ่เลย กดเอาก่อน
นาย เอาไปลูก เอาลูกมาฝากให้หน่อย โอ้ยหัว
อ๋อเร็ว
เธอ
เร็ว เบื้องหน้า อืม
จะไปหาใครมา เร็ว
เอ้ยนายอยู่เพื่อนบ่ลูก
อยู่
อืม
อยู่เพื่อน
มาวันนี้สัญญากันเลย
แล้วละดิ เร็ว
โอเค โอ้ รู้เรื่องรู้เรื่อง
เก่งเก่ง
อืม
เก่งเก่งเก่งคนของกู
รู้เรื่อง
จ้างให้กินข้าวดิ
จ่ายกินข้าว
บ่จ้างอยู่บ่สิ
บอกบอก
ดึงน้องเสือลูกดึงน้อง
เอาความที่ไทยด้วย
เออทองโชดโพด
โอ้ย
โอ้ยมาพี่มาน้ำแม่ มาไว้ลูกไหม
มันท้องโซนโพดเอาขึ้นหาท้องมันโซนโพด
มาพี่มาพี่มาพี่ มาไว้
ไปไปแม่ไปแม่นอนไปไปนอนนะไป
เอาขึ้นมาท้องท้องโซนโพด
อืมนอน
มันมันหัดท้องแล้วอ่ะท้องโซนโทษเหรอ
ป่าน้อย ป่าซิว
ไปมาหน่อย
ป่าน้อย
มากินเล่นบ่ไว้เอามากินเล่น
ไปซิวน้อย เอามาใส่ลูก
เอาเห็ดบ่
เอาน้ำไผ่ไปซิวน้อย น้องมีบีบ่ แกยังเบาน้ำแม่ผมบ่น้ำแม่ใบผมแก้แล้วไป
เอาแม่
สิแก้ไปยังแก้หลายอันแท้นี่
เอาแม่ใบแก้เลยคุณน่ะ
เดี๋ยวพี่ลงมาถึงตามแล้ว
มาลูกมันคือตัวใหญ่เนาะ อะไร อะไร เราสัญญากับแม่ว่ายา กินข้าวแล้วก็ยาแม่
เป็นยากกันเยอะ
เราสัญญากัน กินข้าวอิ่มแล้วยาไปเบิ่งโทรศัพท์เออโอเค
ใส่มันกัน ใส่มันก็
ให้แม่ให้แม่ไปหยิบไปนะ ถึงแม่ถึงแม่ไปไปดู เห็นมั้ย
อืม น้ำให้แน่
เอาแม่ใส่ให้แม่ใส่ให้ลูก
ให้จำนี่ก็
อืม
เออเพื่อใส่น้ำใส่นี่ บอก
ฮะ
ให้ใส่น้ำเอ้ย
ไหน
อุ้ยเพื่อใส่น้ำ
ใส่แต่อยู่ ใส่แต่อยู่เพื่อนเอาเลยอีหัว เออว่าบ่เอานมเนาะ
ขาขา
เอา ตายห้า
เอาเลยลูก นอนเลยนอนเลย
เติมเขาเบอร์นี่โตหาสิบพันหก เติมผิดเบอร์
เติมเบอร์โทรบ่
แก้มแดงแฮะ
อืม
แก้มแดงคือแดง
แต่แล้วก็
โอ้นั่นแม่ใบหรือบ่
ป่ะโอเคนะเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
โอ้แม่ใบเลย
มากินส่ง ไปเด้อเด้อนะพอกันในคลิปหน้าพี่น้องเลยสบายดี